ผลงานกันหน่อยครับ ขยับเข้าไปนี่ครับศอกซ้ายโอ้โห ฟันเฉือนๆด้วยนะครับฟันแบบนี้นี่แหมหวาดเสียวที่จะแตกเลยครับ แล้วก็เตะบริเวณต้นขาครับเนี่ยครับสับศอกซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โอ้สับศอกน่ากลัวเลยครับ นี่ครับมากับเพื่อนครับ <laughs> หลากหลายครับ จากทั่วทุกทวีปในโลกนี้ครับตอนนี้นี่ถือว่าเป็นรายได้หลักเลยนะครับของประเทศไทยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับ
เอากลับมาดูกันครับ ยกที่3ครับครึ่งทางครับ ยกนี้เป็กจะแก้เกมอย่างไรครับ จังหวะเด้งตีเจอตีคืนของนิติกรครับ วงในรวบถึงตัวครับนี่ครับคือ วิธีแก้ก็คือยืนให้ติดที่สุดครับยืนห่างไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนเจาะยางครับฉะนั้นแล้วก็ประกบติดอยู่ตลอดครับ
เริ่มทอนคืนแล้วนะครับปักศอกซ้ายไปแล้วครับเรียกเสียงเฮได้ ศอกซ้ายมาศอกซ้ายคืนมาแม่เองฟันมาข้าก็ฟันคืนครับ เอาละครับขึ้นบนครับ ตีเข่าขวา ยังครับ แผนตีเข่านี้ยังไม่เปิดคือเป็กเองก็เป็นมวยเข่าครับ เตะขาไปครับนิติกรถีบขวาดักเอาไว้ ปัดซ้ายครับ สับศอกคืนมาครับงัดศอกอีกทีหนึ่งเจอเข่าขวาของเป็กตีเข่าซ้ายครับ ซ้ายเข่าซ้ายครับแทงขวามาซ้ายไปสับศอกซ้ายของเป็กกำลังแขนดีๆนี่สับได้เลยครับเพราะฉะนั้นนิติกรต้องตั้งแขนให้ดีด้วยเอาละครับตั้งแขนกันไว้แหมพลิกออกมาได้
แล้วดูครับใช้พละกำลังเยอะครับเป็กครับ แต่ก็ต้องลงทุนครับเจอเสียบเข่าสลับเข่าเสียบออกมาอีกครับเจาะยางเกี่ยวแล้วก็ยกเททิ้งลงไปครับของนิติกร
เหนื่อยเลยนะครับเป็กตอนนี้ครับแต่ว่าใจ 100% ครับหมัดซ้ายเอาละครับโดนกำปั้นซ้ายครับเต็มๆเลยนะครับ ขยับหมัดขวาซ้ายเอาแล้วยุ่งแล้ว ล็อกได้ล็อกได้สะพายแล่งครับสะพายแล่งแหมแล้วไปปล่อยซะ
เอาครับเหมือนว่าจะเริ่มมีช่องเหมือนกันครับจังหวะจะงัดศอกเงี้ยงประดุกครับยังไม่โดนครับเคลียร์ล่างถีบเอาไว้ก่อนครับนิติกร จะสับศอกชักจะสับไม่ได้ครับเป็กถึงตัว แล้วขวางครับขวางแล้วงัดศอกจังหวะขวางแล้วตีครับตีคืนมาเหมือนกันครับนิติกร
เอาละครับ นี่ครับจังหวะเร่งขึ้นมาก็ดูดีทีเดียวครับทางด้านของเป็ก ต่อยครับต่อยแล้วขึ้นบน นิติกรตีเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของเป็กครับ กรรมการแยกออกมาครับ นรินทร์พองฮีรันเป็กเดินต่อ เตะขาครับนิติกร หลุดครับหมัดไม่โดนครับหมัด 1-2 ขยับต่อครับเป็กศอกมาไม่ถึง
เอาครับชักจะมีแกว่งเหมือนกันครับโดนหมัดของเป็กเข้าไปครับนิติกรครับ ซ้ายทอนคืนไป ขยับเขี่ยล่างถีบเป็กแข้งซ้ายยังหลุดไปครับ
โอ้น่าคิดเลยครับคู่นี้ครับจบยังไงครับยังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยเลยครับตอนนี้เจอขวางแทงเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับชักจะมีตัวอ่อนเหมือนกันนะครับทางด้านของนิติกรเข่าซ้ายครับโอ้ ไปรับเข่าครับทางด้านของนิติกร เป็กเดินต่อครับบูดเปลี่ยนเข้าไปแล้วครับแลกกันครับมองหน้าหน่อยครับ เดี๋ยวมาสางบัญชี ดูผลงานกันหน่อยครับเป็นยกที่เร่งขึ้นมาดีเลยทีเดียวครับของเป็กครับนี่ครับปักศอกซ้ายในช่วงต้นยก จังหวะตั้งแขนนะครับสับศอกเนี่ยครับใช้ได้เหมือนกันครับนิติกรโดนหมัดซ้าย แทงคืนไม่ได้ครับ โอ้นี่ ดูไปด้วยกันลุ้นไปด้วยครับ มีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วครับมวยไทยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการได้เสียครับ ไม่ต้องให้หัวใจวูบวาบแค่เชียร์อย่างเดียวดูศิลปะอย่างเดียวก็สนุกแล้วครับ ยกที่4ครับ สู้กันต่อครับ นิติกรครับจากเกาะลันตากระบี่ครับมุมแดงครับเจอกับเป็กจากอำเภอเมืองยโสธรโดนกับปั้นซ้าย จะยักเงี้ยงปลาดุกโอ้เล่นท่ายากเหลือเกินครับเป็ก โอ้ดูเหมือนเขาจะมั่นอกมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
ต้องบอกว่าดูเหมือนคนละคนกับช่วงปลายยกที่2ครับเอาครับ ต่อยแล้วขวางแล้วตีครับทางด้านเป็กครับ ตอนนี้นี่ใจพี่จะข่มใจน้องหรือเปล่าครับ
คือขู่ทุกอย่างเลยครับแม้กระทั่งจะเดินเข้ามุมเป็กยังขู่อยู่เลยครับต่อยซ้ายลำตัวครับแล้วก็บิดล้มลงไป ลุกขึ้นมาครับ ต้องสลัดความกลัวทิ้งนะครับนิติกรครับ คือกีฬาต่อสู้แบบนี้นี่กลัวไม่ได้เลยนะครับ ใจต้องใหญ่เข้าไว้ครับ ถีบเอาไว้ครับเป็กเตะหลุดครับนิติกรหมัดซ้ายรอบวก เตะซ้ายสูงครับ เอาแลกศอกครับ ขวางเอาไว้แทงเข่าซ้ายโอ้กำลังแขนดีครับทางด้านของเป็กครับแทงซ้ายซ้ายแล้วก็แช่เอาไว้
ปัญหาแล้วก็คำถามของแฟนของนิติกรก็คือลูกเตะเจาะยางก่อนหน้านี้หายไปไหนครับเหมือนลืมไปเลยครับแล้วดูครับไปปล้ำเข่าวงในนี่เหมือนว่าจะเข้าทางเป็กซะแล้วครับ
คืออาชีพหลักๆของเป็กก็คือเข่านี่แหละครับแม้ว่าจะตัวไม่สูงครับอับหมัด 1-2 อีกครับศอกซ้ายไม่โดนครับนิติกร เอาตีเข่าซ้ายครับทางด้านของเป็ก เวลาในนี่เห็นเลยนะครับว่ากำลังแขนของเป็กนี่สามารถ control ได้นะครับ หมัดซ้ายครับ สับศอกเนี่ยครับ กดแขนเอาไว้ ตีเข่าครับ ตัวเล็กตัวเล็กตีตัวใหญ่แล้วครับ
โอ้โหเอาครับ แบบนี้นี่อึดอัดโยนความอึดอัดไปที่ทางด้านนิติกรครับ ซ้ายมาครับยังมีแข้งที่เตะได้ดีอยู่ครับแต่เตะได้แค่แข้งเดียวครับ เป็กแกรวบเอาไว้เลยครับแล้วเหมือนตอนนี้นี่จะมีเลือดออกที่จมูกครับของทางด้านนิติกรครับ
เลือดกำเดาไหลแล้วครับไม่เป็นไรครับมันก็ยังไกลหัวใจอยู่ครับแม้ว่าจะทำให้ระบบหายใจเสียไปบ้างเข่ามาเข่าขึ้นเข่ามาเข่าขึ้น นรินทร์แยกออกมา โอ้ดูครับแม่ไปเล่นท่ายากครับทางด้านของเป็กครับประมาทไปหรือเปล่าครับนิติกรนี่หันหน้าฟันซะดีกว่าโอ้โหจะไปยักเยี่ยงปลาดุกอีกแล้วครับ
โอ้ไปจะไปยักเงี้ยงปลาดุกแล้วหน้าเปิดครับโดนศอกเข้าไปครับเอาครับ กองเชียร์กลับมามีลุ้นเสียงดังกันอีกสักครั้งหนึ่งครับงัดศอกขึ้นไปก็ติดแขนของนิติกรอยู่ครับ
โอ้ไปเปิดหน้านี่ดูเหมือนจะแตกหรือเปล่าครับเป็กเอาต่อยซ้ายลำตัวครับเนี่ยครับศอกซ้ายมาครับนิติกร ต้องชกด้วยความอดทนเลยนะครับนิติกรครับแม่พี่จะเล่นก็เล่นไปครับเอาศอกซ้ายครับเป็ก แต่ว่ากำลังแขนเนี่ยครับทางด้านของเป็กนี่มันขวางได้ครับ หมดยกครับ มันอกมั่นใจครับ หนังคนละม้วนแล้วครับยก2ยก3ดูภาพช้าครับ ขวางเอาไว้ครับเป็ก เตะซ้ายสูงครับ นิติกร ศอกซ้ายของเป็กครับเนี่ยครับกำลังแขน กดแขนแล้วก็สับ และกดอยู่ส่วนบนด้วยครับทำให้สร้างจังหวะสับศอกได้และจะไปยักเคียงปลาดุกแม่ก็จะเล่นท่ายากครับนิติกรนี่หันหน้าฟันเลยครับ2โชะ พักก่อนครับ กลับสู่สนามครับโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา ขอบคุณเครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัวครับ แล้วก็จะสนับสนุนมวยรอบแอร์กรี The Ultimate Fighter ครั้งที่1ด้วยนะครับวันนี้จะเป็นสาย B คู่แรก ขอบคุณยาเกล็กคูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาเซเว่นทั่วประเทศแล้วก็ร้านเพียวในบิ๊กซีทุกสาขา แฮนาวแชมพูและครีมนวดผมดราก้อนเอ็กเครื่องดื่ม ถั่งเช่าน้ำผสมวิตามินรวม13ชนิดหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น บริษัททวินสเปเชียลจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล SP Warehouse โดยเสียสมพรแก้วรัศมีโชติครับโทรศัพท์ 0847613333 ครับเอาละครับหวดมาครับ 2-3 แข้งครับนิติกรครับ เป็กนี่ไปประมาทไม่ได้นะครับโอ้ยโดนอีกแล้วนะครับ4แข้งครับ เตะซ้ายไปซ้ายโต้ครับ5ครับ เอาละครับดูที่อาวุธนะครับไม่ได้อยู่ที่อาการนะครับ คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็กจะไปมั่นอกมั่นใจไม่ได้ครับเอาหมัดซ้ายบวกไปครับ
เอาละครับยุ่งครับ ยุ่งครับอย่าไปยืนนิ่งๆให้คู่ชกเตะแบบนี้ครับโอ้เอาครับยังบังได้ครับทางด้านเป็กครับ ตอนนี้เสียงเฮเสียงเชียร์กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับ ยังได้ลุ้นอยู่ครับสมาชิกรถทัวร์ของทางด้านนิติกรครับยังดังอยู่
กำนันจเรพวงนุ่นนะครับโบกให้เดินครับเอาเตะซ้ายได้ครับนิติกร ต้องต่อเนื่องเลยครับทำได้ทำไปครับต่อยซ้ายเจอศอกซ้ายโต้เอาแข้งซ้ายนี่หลุด ขยับเข้ามาหาต่อครับเป๊กครับต้องเร่งต่อเนื่องครับเสียงเชียร์ต้องมาต่อเนื่องครับเอาศอกขวาครับ ทำไปเล่นไปเตะซ้ายมาซ้ายโต้ เจ้ากันไปครับแข้งนี้
ครับ โยกมาต่างฝ่ายตอนนี้นี่ทางเป็กนี่มั่นอกมั่นใจครับซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของนิติกรมาซ้ายอีกทีครับนิติกรครับ พอเป็กไม่เดินก็เป็นโอกาสให้นิติกรเนี่ยได้เลือกออกอาวุธครับซ้ายสูงครับ
ขยับเดินต่อนะครับ ขยับไปครับ ทำไปให้มันเต็มที่ครับเอาศอกไม่ถึง หมัดบัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนนะเตะซ้ายไปซ้ายโต้เกี่ยวได้เอาละครับเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการเตะได้ที่ได้น้ำหนักกว่าของนิติกรครับ ขวาหลุดครับนิติกร ถีบขวาไว้เอาแข้งซ้ายของนิติกรครับมาต่อครับอย่าไปหยุดครับ ไปให้สุดครับเอาเตะขวาไปซ้ายคืนมา ขยับครับขยับครับ ศอกครับดันดันดันเอาละดันไม่ล้มด้วยครับ กรรมการแยกออกมาหันไปมองทีมงานแล้วครับนิติกรเนี่ยครับพอหันปุ๊บก็โอ้โห คือผ่านไม่ผ่านไม่รู้คือดีกว่าหรือไม่ดีกว่าไม่รู้นะครับเพียงแต่ว่าแหมคือเสียดายว่าถ้าเกิดทำได้น่าจะต่อเนื่องอีกนิดหนึ่ง แต่หยุดซะแล้วนะครับหยุดทั้งคู่แล้วครับ เอาละครับ เนี่ยครับ มีความหวังกันหมดแล้วครับทั้งแดงทั้งน้ำเงินครับ
โอ้นี่ครับเอาครับ คือยกนี้ต้องบอกว่าทางนิติกรก็ทำได้ดีชัดเจนเลยแหละครับ เตะซ้ายครับส่วนเป็กนี่ไปรับเยอะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็มั่นอกมั่นใจว่าตัวเองเพียงพอแล้วครับ เอาครับครบ5ยกเรียบร้อยครับ จะว้าวุ่นกันอีกสักคู่หนึ่งไหมครับคู่นี้ครับ
เดี๋ยวไปดูหน้าที่ของกรรมการ3ท่านครับ สายันเรือนเรืองนะครับมาที่ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับและมาจบที่ไพฑูรย์กบกลาง หันไปชูมือที่ นิติกรสวนน้ำธารคีรีครับเป็นฝ่ายเอาชนะเป็กปตท.ทองทวีไปได้ สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ